สวัสดีครับผม สัตว์เลี้ยงบ้านๆนะครับผม นี่ครับ พามาดูควายครับ ควายผู้ครับ เปิด สี่หมื่นห้าพันครับผม ต่อรองได้ครับผม นี่ครับ หางคดด้วยครับผม